สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้อยู่ที่สวีสเซอร์แลนด์เมืองไทยครับ ต้องดูชื่อป้ายก่อนเดี๋ยวจะอ่านผิดเพื่อน สวยสวยมากเพื่อน ที่สวิตเซอร์แลนด์ไทยแลนด์ครับผม สวยงามมาก เป็นป่าเขาเพื่อน เป็นเขานู้นก็เป็นผาสวยเพื่อน ดูแต่ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าครับ ดูเพื่อน มันสวยมาก โอเคเพื่อนเดี๋ยวไปต่อว่างในจะมีถ้ำอยู่ ว่ามีถ้ำอยู่จะเข้าไปในอยู่เข้าในเพื่อน ข้างในนู้นเพื่อนข้างในนู้นนะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเพื่อน ทักทายกันนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวคอยเจอกันครับ สวัสดีครับ